สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนครับ พามาดูสภาพ ทุ่งนาในตอนเช้าๆนะครับหลังจากเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ตกทั้งคืนแล้วก็ช่วงนี้ก็ฝนตกลินๆด้วยครับ ก็สภาพยังไม่ท่วมครับ ปกติบริเวณตรงนี้ถ้าฝนตก หนักๆติดต่อกัน สองวันสามวันนี่น้ำที่ระบายมาจาก ถนน หลักนะครับสี่เลน ก็จะระบายมาตามคลองด้านหลังนะครับคลองด้านหลัง ปีนี้เราได้ขุดลอกคลองไว้นะครับก็ยังไม่ท่วมถ้า ตก ทุกวันแบบนี้มีโอกาสท่วมครับแต่ตอนนี้น้ำกำลังพอดีเลยครับ ข้าวกำลังสวย มาทักทายผู้ติดตามทุกท่าน หลังจาก ห่างหายจาก คลิปวิดีโอ ไปนานนานมากนะครับ ก็อย่าเพิ่ง หนีจากช่องไปนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทั้ง ทางสวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับ พามาดูโดยรอบๆ มะพร้าวโซนนี้ก็ได้กินหมดแล้วนะครับ โซนนี้ก็ ปีแรกก็ได้กินมาแล้วมีแต่กล้วยครับยังไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มก็ก็มีพริก มีพริก แต่ก่อนปลูกผักหวานนะครับแถวนี้ตายหมดเหลือต้นเดียวแล้วครับ อันนี้ ต้น ต้นนี้เข้าปีที่สองแล้วครับ เหลืองไม่โดนแดดนะครับเหลืองหมดแล้ว เหลือต้นเดียว ต้นแคเป็นพี่เลี้ยงครับ ปีที่แล้วหลังจากผลน้ำท่วมรอดอยู่สองต้น แล้วมาเจาะบาดาลพอดี เจาะบาดาลแล้วเอาดินมาถมดินถมดูน โคนครับตัวนี้ก็เลยตายไป แห้งตายไปคอยดูว่าจะมี ปกติแห้งแบบนี้ไม่ตายนะครับจะมี แทงยอดแทงหน่อขึ้นมาใหม่ตรงนี้ครับผักหวานป่าตายยากมากถ้าได้ถ้าได้ติดแล้วนะครับ นี่ครับมาดูฝนลินอีกแล้วครับ มะพร้าวก็ได้กินหมดแล้วครับเนี่ย มะพร้าวครับ อันนี้ก็เป็น บ่อกบตาเหมือนที่ทำขึ้นใหม่นะครับน้ำท่วมแล้ว <laughs> ไม่เห็นกบเลยครับ เพราะว่าน้ำท่วมไม่รู้อยู่ยังไง มะพร้าวได้กินหมดแล้วครับ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอม หอมมากนะครับต้นนี้ หอมแล้วก็หวานมากหอมเป็นลักษณะ คล้ายๆกลิ่นใบเตยนะครับต้นนี้ ได้ต้นพันธุ์มาจากดั้งเดิมของสวนนะครับ อยู่ฝั่งฝั่งทางนู้นสี่ต้นครับ แล้วเอามาปลูกหนึ่งต้น นี่ตามถนนนะครับ ที่ลงไปมะพร้าวน้ำหอม ปีนี้เข้าปีที่สี่ครับ มะพร้าวน้ำหอม สามปีกว่าๆได้นี่ลูกรุ่นที่สองแล้วครับรุ่นนี้ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ฝาก ช่องสวนหลังสากะตาเหมือน ไว้รับชม รับ แนะนำ ติชมเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับสวัสดีครับ